มา เอาล่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Ale Abbey ครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับ BosuSensei ครับ วันนี้เราจะมาทำเบียร์ craft กันนะฮะ In Beer We Trust Drink Never Die ฮะจะดื่มไปจนตัวตาย แล้วก็โลงก็จะทำมาจากถังเบียร์นะ ก็เป็นประมาณว่าเราต้องมาทำเบียร์ฮะในโบสถ์นะครับ ในอารามประวัติศาสตร์คร่าวๆนะ สมัยก่อนก็คือเขาจะต้องทำน้ำดื่มน้ำเมาต่างๆฮะไวน์ ale เบียร์เขาจะทำการ brew ในโบสถ์เลยเว้ย เอาให้พวกชาวแก๊งศาสนาจักรได้ดื่มกินกันฮะ สังเกตทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีพิธีเขาก็จะมีดื่มไวน์ใช่ไหมเออ นั่นแหละจ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เฮ้ย ลืมบอกตัวนี้เป็นเวอร์ชัน demo อะฮะ Let's go โอ้ยูมาติเนส นายเนี่ยมาถึงแล้วล่ะนะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่โบสถ์แห่งความมึนเมานะจ๊ะ อยากจะมา